เจอกระบวลยหนูมาเอากระโหยรับก็นูมองสูงอะไอ้คนแยงตาแล้วมันจะทำให้เรามองเห็นไงมันแยงตาแต่เธอแต่เธอสายตาเธออะแยงอะไรสาย,ยตาเธอเท่าไหร่นี่แหละไม่มต่ออี๋อพ,อพอแล้วพอแล้วทุกคนสมการก็หวานชอแล้วพอแล้ว เล่นจูคอมเบนตี้กันครับแซนดายครับอ่าเราหยิแบแซน,นดายในรอบนี้เรานับกันสิทคะแนนนะฮะแล้วเดี๋ยวตัดสินกันที่5ท่านสุดท้ายนะฮะเอาละรอบนี้คุณจะปิดกลุมก่อนไหมหรือใช้เดฉยสกาอะไรนะไอ้กา,กาไม่ได้ครับสก้าของเขาอ๋อใช้ไม่ได้อยู่ที่น้องนิวครับ,รบาง,ง่ายเกินเพราะแต่มันง่ายเกิน ใน5นาที10ท่านนร้อนนะ,ะ3 3 2 1ไปแรงเยอะมากบริบดน,นะ เดก้วขาขอบคุณที่เราได้แรงเราได้แรงพราะีมันแบบนี้นะคะได้ดีแน่นะดีหนือ่นะอ่าระยะไม่ได้ลูกดีลูกีระยะไม่ได้เอาละเขาบอกว่าบนสุดท้ายขอนไทคุีเอาเตียาบอกว่าคุณซีเมื่อกี้คือสับเปลี่ยนดน้อยนะ คนนึง4เบาเลยืดขนห้อีกคนดึงีแรงเลยยืดแขงหลังแต่ได้ไปแค่หนึ่งเลยนะครับคุณีครับอาจารย์นะใช้เปนขันเองนะมาเอาละเรียบร้อยเกิดอเลยครับคือับแบบนี้เอ๊รับแบบฟาจับพราะามสองหนึ่งไปมโอ้ยจะได้แล้วได้ไม่ถึง พี่นับอันน <cry> oh> ี้ไม่ได้ครับไม่ได้ห่อฮะตีนะที่สู้วั e เฮ้ยสวยจหวะให้ได้ได้ได้ถอว่าลงถือว่าลงตรงกลาแล้วได้ออกได้ได้ได้ลงตรงกางได้ออกได้ไหมมึี่ล้ว้ย้ไดู้้สกอละ โอ้ยโอ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ผลสุดท้ายอันนี้ไม่ได้แหมไม่ได้นะฮะนี่ไม่ได้ไม่ได้นะอันนี้เขาเรียกว่าเพื่อนได้อ่าอันนี้คือส่งใเพื่อนขายเพื่อนส่งต่อไงไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะถ้าเราเอาเดี๋ยวรอบนี้ได้ไปสองกันไ ม่ให้เขาอยู่่อยนะไม่ลงพื้นนะครับเราเห็นเราเห็นต่อนะฮะไปไปตีนะสามสองหนึ่ไปดูพี่เองหนูไม่เร็วหรอกไม่สนใจอะไรเลยอารมณ์อารมณ์ี่ไม่ได้นะเหมือนเขาตีให้มีบอร์ดมือเยือดบอร์ดอยู่ข้างกับพี่น้องพิลสับตนคนนะฮะต่อนะฮะไปดี็นไรคนจิ้นคน ดาโอเคครับต่อครับมาเออเอาล่ะสวยเลยโอ้ยน่าเสียดายนิดเดียวนิดเดียวจริงอยากจะยื้อเลยกคนอย่างนี้ท่านอย่างนี้ท่านนี่ถามเพื่อนไดียังไงเอาล่ะรู้เลยไม่อยู่ยังรับไม่ได้เลยเทาสวยสวยเออ เกลี่ยบภาพบรรยากาศกันหน่อย แอชแท็ก hey. ของเราในงานวันนี้นะครับป่าด้วยนะ F-Fa Class Sport Day XC New ิ e นะครับ